ที่ว่าไอ้หมื่นแสนแสนล้านล้านล้านโอ้ยอย่ามาพูดว่างั้นเลยนะ เนี่ยให้เราพิจารณาเทียบนะ นี่เราพูดถึงเรื่องขั้นสวรรค์เพียงชั้นเดียวเท่านั้นน่ะอย่างจาตุมเหล่านี้นะ มนุษย์ทั่วโลกนี่สู้ไม่ได้มนุษย์ทั่วโลกเทียบกันแล้วมนุษย์ทั่วโลกนี่เท่ากับกำมือหนึ่งเท่านั้น และนอกจากนั้นมากขนาดไหน นี่แล้วสองชั้นสามชั้นขึ้นไปอีกจนกระทั่งถึงพรหมโลกที่6ชั้น นี่ภายถึงฝ่ายดี ส่วนนิพพานนั้นเป็นธรรมธาตุไปเลย นิพพานนั้นเป็นธรรมธาตุคือนอกสมมุติไปหมดแล้ว เรียกได้คำเดียวว่าเป็นธรรมธาตุ บรรดาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีจำนวนมากขนาดไหน พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีจำนวนมากเพียงไร ที่ว่าไอ้หมื่นแสนแสนล้านล้านล้านโอ้ยอย่ามาพูดว่างั้นเลยนะ คนคนเดียวกันนี่แหละเราเนี่ยนับหนึ่งสองสามตั้งแต่วันเราเกิดมาจนกระทั่งถึงวันเราตายจะไม่ครบพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้แล้ว เต็มในโลกธาตุนี้แล้วกลายเป็นธรรมธาตุด้วยกันหมด กว้างขนาดไหนนี่แหละธรรมธาตุที่ครอบโลกสมมุติอันนี้เป็นธรรมธาตุเหนือสมมุติไปหมด เป็นธรรมครอบโลกธาตุอยู่ เรียกว่าธรรมธาตุ แล้วนี่ย่นลงมาฝ่ายต่ำอีกนะ เรานี่เราพูดแต่ฝ่ายดีฝ่ายสูง พูดลงมาฝ่ายต่ำอีก พวกนรกหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งท่านกะประมาณไว้ในชาดก ว่า25หลุม นี่สำหรับสัตว์โลกทั่วแดนโลกธาตุ ที่สร้างบาปสร้างกรรมจะต้องไปลงนรก25หลุมนี้หลุมใดหลุมหนึ่ง ตามอำนาจแห่งกรรมหนักเบามากน้อยของตน แล้วนรกหลุมหนึ่งนั้นความกว้างความลึกบรรจุสัตว์โลกได้ขนาดไหนยังมากยิ่งกว่า ชั้น สวรรค์ไปอีก ไม่ทราบว่ากี่ร้อยเท่าพันทวีฟังใช่ไหม เพราะเหตุใดจึงเป็นอย่างนั้นเราดูก็รู้ดูในตัวของเราเอง สัตว์โลกชอบทำบาปกันมากยิ่งกว่าผู้ชอบทำบุญ เพราะฉะนั้นสถานที่อยู่ของสัตว์โลกผู้ทำบาปจึงกว้างขวางมากเทียบกันไม่ได้สันว่างั้นนะนั่นฟังสิ ขนาดไหน แล้วนรกแต่ละหลุมละหลุมนะบรรจุสัตว์นรกอยู่ในนั้นมากขนาดไหน เราอย่ามาพูดไอ้โลกนี้เอามาอีกสัก10โลกจะไปเทียบกับนรกหลุมหนึ่งเทียบไม่ได้นะ คือสัตว์โลกไปตกนรกนี่ มากขนาดไหน เพราะใครก็มีแต่ สมัครโดยหลักธรรมชาติที่กิเลสลากไปลากไปให้ทำความชั่วช้าลามกเพื่อเป็นทางไหลลงนรกไม่มีทางสิ้นสุดยุติลงไปได้เลย เนี่ยตกตลอดตลอดตลอด แล้วกว้างขนาดไหนนรกหลุมหนึ่ง หลุมสองหลุมสามถึง25หลุม นี่ล้วนแล้วตั้งแต่บรรจุสัตว์นรกเท่านั้น อยู่อย่างนั้นตลอดมา นี่เราพูดถึงเรื่องความกว้างความแคบการบรรจุสัตว์โลกบรรจุทั้งฝ่ายดี ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นถึงสวรรค์ชั้นพรหมโลกถึงนิพพาน แล้วฝ่ายต่ำก็ตั้งแต่หลุมหนึ่งถึง25หลุมของแดนนรก